ในจักรวาลที่แสนกว้างใหญ่ มีโจรต่างดาวพวกหนึ่ง ที่มีวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้า พวกโจรต่างดาวนำโดย ทาชิ หัวหน้ากองโจร ที่ต้องการนำแร่ทองคำมาเป็นของตัวเอง พวกต่างดาวได้ล่าอาณานิคมไปยังดาวอื่นๆ เพื่อหวังจะครอบครองแร่ทองคำและยึดดาวดวงนั้น โจรต่างดาวใช้แผนนำเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไปเสนอให้คนในดวงดาวนั้นเพื่อตีสนิท แล้วใช้แผนปลูกฝังความคิดที่ผิดๆ ให้เกิดความขัดแย้งในสังคม จนกลายเป็นสงครามกลางเมือง โจรต่างดาวแทรกซึม คืบคลานยึดแผ่นดินของเหยื่อของพวกมันอย่างช้าๆ
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคน แผนการรบในครั้งนี้เพื่อภารกิจในการชิงแร่ทองคำที่เมืองทางบูรพา เมืองเอเธนและเมืองบียาเอาละทุกคนมาประชุมดูแผนการศึกรบในครั้งนี้กัน เทคโนโลยีเปลี่ยนใบหน้ารุ่นใหม่ของเราก็ได้พัฒนาได้ดียิ่งขึ้นมากนะครับท่านทาชิ ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากเพราะข้าจำต้องใช้มันไปติดต่อเมืองทั้งสองในตะวันรุ่งพรุ่งนี้ ท่านเจ้าเมืองครับ มีพ่อค้าจากแดนเหนือมาเสนอสินค้ามาขอพบครับท่าน
ให้เขาเข้ามาได้เลยทหาร
ข้าคือทาชิ เป็นพ่อค้านักประดิษฐ์จากเมืองทางเหนือ ข้ามีเทคโนโลยีการสื่อสารมานำเสนอให้ท่านเจ้าเมือง สิ่งนี้เรียกว่าโทรศัพท์มือถือครับท่าน
เมืองเรามีเทคโนโลยีแบบนี้ดีมากเลยนะ ต่อไปจะได้ย่อโรคจากไกลมาใกล้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง เราขอรับซื้อไว้หมดเลยนะท่านทาชิ เราจะให้ประชาชนใช้เจ้าสิ่งนี้ได้ทั่วหน้ากัน
ชิลเลอร์เป็นเจ้าเมืองบียาที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการ รวบอำนาจขึ้นตรงต่อเขาเพียงผู้เดียว พอดีแลนเจ้าเมืองของเมืองเอเธนฝั่งบุรพา ที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงตามหลักเสรี เจ้าเมืองพอมีภรรยาชื่อโคบา มีลูกชายหนึ่งคน ชื่อลีทีก เจ้าเมืองพอดีแลนมีทหารคู่ใจมือซ้ายมือขวาอย่างพีเคและกาซู โทรศัพท์มือถือของท่าน เราขอทดลองให้ประชาชนดูก่อนนะสักพันเครื่อง ถ้ามันดีจริงเราขอสั่งเพิ่ม ด้วยความยินดีครับท่านเจ้าเมืองพอดีแลน ณดาวแคปปรา ทางด้านบุรพาฝั่งตะวันออก มีสองเมืองที่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ อย่างเมืองเอเธนและเมืองบียา เป็นที่หมายปองของโจรต่างดาว ซึ่งทั้งสองเมืองได้เกิดสงครามระหว่างกันโดยเมืองบียาจะเป็นฝ่ายที่มาท้ารบเมืองเอเธนเพื่อหวังจะยึดครองเมืองเอเธนไว้เป็นเมืองขึ้น โจรต่างดาวได้โอกาสจึงปลอมตัวแทรกซึมเข้ามาในเมืองบียาเสนอตัวเป็นพันธมิตร ร่วมกับเมืองบียาวางแผนโจมตีเมืองเอเธน เรียนท่านเจ้าเมืองครับ เรามีสารท้ารบจากเมืองบียาการเจรจาไม่เป็นผล เขาต้องการให้เราเป็นเมืองขึ้น การศึกครั้งนี้จะมีขึ้นในอาทิตย์หน้านะครับท่านเจ้าเมือง นายพลพีเค ศึกครั้งนี้ เราจะนำทัพเองท่านเตรียมไพร่พลสาตาอาวุธให้พร้อมให้พวกคนทางใต้รู้ซะบ้างว่าแผ่นดินเมืองเอเธนรักสงบแม้นไม่คิดจะรุกรานใครแต่ก็ไม่ได้มีไว้ให้ใครเหยียบย่ำได้ง่ายๆ
พี่น้องทหารทุกท่าน ได้เวลาที่เราจะได้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันแล้ว เพื่อบ้านเมืองของเราจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ยามศึกสงครามกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ท่านกาซู ไปเตรียมเรือเสบียงอาหารมาให้พร้อม เพื่อการศึกในครั้งนี้
รับทราบ นายหญิงโคบา
กาซูเจ้าดูแลเรื่องเสบียงทีนะจงหาโอกาสนำยาพิษนี้ใส่ลงไปในอาหารเพื่อรอบฆ่าท่านเจ้าเมืองพอดีลั่นซะเมื่อเจ้าเมืองซินเลอร์นำทัพไปตีเมืองเอเธนได้สำเร็จเจ้าจะได้ตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองแทนพอดีแลนทันทีกาซู
ขอให้สำเร็จก็แล้วกัน งานนี้ข้าเอาชีวิตเป็นเดิมพันอยู่นะ ทาชิ
แล้วก็มาถึงวันครบกำหนดที่ทั้งสองเมืองจะต้องมารบกัน
วันนี้เราจะได้รู้กันเจ้าพอ
เข้ามาเลยซินเลอร์เจ้าอย่าได้หวังว่าจะโจมตีเมืองของเราได้ง่ายๆ
ทหารทุกคนโจมตี บาวดาโกรมังกรพิฆาตพร้อมรบแล้วครับท่านขึ้นมาแล้วครับดีมากพร้อมแล้วไปกันเลยตามธรรมเนียมการรบสองผู้นำทัพจะต้องขี่มังกรมาประลองกันบนท้องฟ้า เพื่อให้เป็นประจักษ์ต่อไพร่พลราษฎรทหารหาญ เรียกว่าการชนมังกร ท่านเจ้าเมืองพอสู้สู้
ท่านพอสู้สู้ท่านพอสู้สู้
เจ้าเมืองสู้สู้
ท่านพอสู้สู้ท่านพอสู้สู้
เจ้าเมืองสู้สู้สู้ครับท่านชิลเลอร์สู้สู้ท่านชิลเลอร์สู้ตาย
ท่าน
โปรดติดตามศึกยุทธราษได้ใหม่ในตอนหน้าและขอคนละหนึ่งซับหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทำคลิปด้วยครับขอบคุณครับ